สำหรับการฝึกร่วมผสมไทยสหรัฐอเมริกาภายใต้รหัสการฝึก Cobra Gold สองพันยี่สิบสอง ปีนี้นะคะ จากการหารือล่าสุดของกองทัพไทยและกองกำลังภาคพื้นอินโดแปซิฟิกของสหรัฐนะคะหรือว่า USindoPACOM นะคะก็ได้ข้อตกลงนะคะว่าจะเริ่มต้นการฝึกกันนะคะในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ค่ะ แม้ว่าจะมีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด แล้วก็มีสายพันธุ์โอมิครอนทั้งในสหรัฐอเมริกาและทั่วโลกรวมถึงในประเทศไทยด้วยก็ตามนะคะ แต่ว่าการฝึก Cobra Gold ก็จะยังคงเดินหน้าต่อไปนะคะ แต่ว่ามีการปรับแผนการฝึกค่ะ แม้ว่าปีนี้จะเป็นวงรอบการฝึกแบบ Heavy Year ก็ตามนะคะ แต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดนะคะ ปีนี้การฝึก Cobra Gold นะคะ จึงต้องมีการลดสเกลการฝึกลงอีกครั้งหนึ่งค่ะ แม้ว่าปีนี้จะยังคงมีการฝึกภาคสนาม Field Training Exercise หรือว่า เอฟ ที เอ็กซ์ อยู่ก็ตามนะคะ แต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการฝึกนะคะ เป็นการฝึกแลกเปลี่ยนผู้เชี่ยวชาญหรือว่า เอส เอ็ม อี อี แทนนะคะ โดยให้แต่ละเหล่าทัพเนี่ยจัดการฝึกเองนะคะ แล้วภาพรวมนะคะ การฝึกภาคสนามนะคะ ก็จะคือเหมือนปีที่แล้วคือ หนึ่ง ไม่มีการฝึกยกพลขึ้นบกหรือว่าการยุทธสะเทินน้ำสะเทินบก Amphibex นะคะ หรือว่า Amphibious Exercise เนี่ยนะคะ แล้วก็จะไม่มีการฝึกการดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริง หรือว่า CALFEX นะคะ แล้วก็จะไม่มีการฝึกการอพยพประชาชนจากพื้นที่ขัดแย้งหรือว่า นีโอ นะคะก็อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการฝึกสัญลักษณ์ของ Cobra Gold ทุกครั้งนะคะ แต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดทั้งปีนี้แล้วก็ปีที่แล้วนะคะ การฝึกแบบนี้ก็ต้องงดไปค่ะ ส่วนที่จะมีการฝึกตามปกตินะคะ ก็คือโครงการช่วยเหลือประชาชนหรือว่า Humanitarian Civic Assistance นะคะ เอส ซี เอ นะคะ ที่เรารู้จักกันนะคะ เอส ซี เอ เช่นโครงการก่อสร้างบ้านนะคะ ก่อสร้างโรงเรียน ก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์นะคะ โดยกำหนดเบื้องต้นว่าจะก่อสร้างใน ห้า พื้นที่การฝึกนะคะ เพราะว่าปีนี้เนี่ยเราก็จะฝึกกันในพื้นที่ภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกนะคะ ก็นอกจากนั้นนะคะก็จะมีการฝึกแก้ปัญหาบนโต๊ะนะคะ ในการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแล้วก็การบรรเทาภัยพิบัตินะคะ เอช เอ ดี อาร์ นะคะ Humanitarian Assistance and Disaster Relief นะคะ แต่ว่าจะเป็นแบบ Tabletop Exercise นะคะ ที ที เอ็กซ์ นะคะ และแน่นอนค่ะ ต้องมีการฝึก ซี พี เอ็กซ์ นะ Command Post Exercise หรือว่าการฝึกปัญหาที่บังคับการนะคะ สำหรับวงรอบการฝึกแบบ Heavy Year ปีนี้นะคะ ส่วนการฝึก Field Training นะคะ หรือว่าการฝึกภาคสนามนั้นนะคะ อะไรที่เป็นการฝึกที่ใช้กำลังจำนวนมากเนี่ย หรือว่าใช้กำลังขนาดใหญ่เนี่ย ก็คือยกเลิกหมด แต่ว่าจะแยกเป็นฝึกเป็นกลุ่มๆนะคะ เป็นกลุ่มเล็กๆตามพื้นที่ต่างๆแทนนะคะ เพราะว่า ปีนี้เนี่ยนะคะ นอกจากลดสเกลการฝึกลงแล้วยังลดจำนวนกำลังพลลงด้วยนะคะ กำลังพลไม่ว่าจะเป็นทหารไทยทหารสหรัฐและทหารมิตรประเทศที่จะมาฝึก Cobra Gold สองพันยี่สิบสอง อ่าในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ถึง ห้า มีนาคมนี้เนี่ยนะคะ จะมีรวมทั้งสิ้น สามพันหกร้อย นายเท่านั้นนะคะ ซึ่งถือว่าน้อยมากสำหรับวงรอบการฝึก Heavy Year นะคะ อ่ะก็เพราะว่าเป็นช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ ก็ต้องปฏิบัติตามกฎของสบคกลางนะคะ แล้วก็กฎของ อ่า คณะกรรมการสบคในแต่ละจังหวัดด้วยนะคะ ซึ่งทหารสหรัฐที่มาเนี่ยนะคะ อ่ารวมทั้งมิตรประเทศแล้วเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นายนะคะ ส่วนทหารไทยเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย นายนะคะ อาจจะมีบวกลบนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีการประชุม final จากนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งเกิดกระแสข่าวลือนะคะว่าการฝึก Cobra Gold ปีนี้เนี่ยทหารสหรัฐนะคะจะยกพลมาเป็นหมื่นเลยนะคะ เพราะว่ามีวาระซ่อนเร้นจะมาทำนั่นทำนี่ปฏิบัติการนั่นนี่นะคะ โดยเอาไปโยงกับเรื่องการจัดซื้อ เอฟ สามสิบห้า ของกองทัพอากาศนะคะ โดยไป ตั้งข้อสังเกตไปโยงไปตั้งทฤษฎีกันนะคะว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีๆกองทัพอากาศจึงตัดสินใจซื้อ เอฟ สามสิบห้า แล้วทำไมมันดูรวดเร็วซะเหลือเกินฮะหรือว่าสหรัฐเนี่ยได้ไฟเขียวมาแล้ววางแผนมาแล้ว แล้วก็สหรัฐเนี่ยจะใช้เครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า ในการต่อรองอะไรกับเราหรือเปล่านะคะ แลกกับการที่ยอมขายเครื่องบินให้ในราคาพิเศษนะคะ โอ้โหลือกันไปถึงขั้นนั้นเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะทหารสหรัฐเนี่ยจะมาประมาณไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย นายนะ เพราะว่าก็จะมีทหารจากมิตรประเทศนะคะที่มาร่วมฝึกเพิ่มเติมด้วยนะคะ แล้วก็ทหารไทยเนี่ยก็คืออีก หนึ่งพันเก้าร้อย นายนะคะ ซึ่งแตกต่างจากปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วเนี่ยเป็นการฝึกวงรอบ Light Year นะคะ แล้วก็มีโควิดด้วย ทหารสหรัฐมาแค่ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายเท่านั้นนะคะ เรียกได้ว่าน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์การฝึกของ Cobra Gold เลยทีเดียวนะคะ ส่วนปีนี้เนี่ยวงรอบ Heavy Year เนี่ย ถ้าปกตินะคะ ไม่มีสถานการณ์โควิดเนี่ย โอเค อาจจะมาได้ ห้าพัน เจ็ดพัน หรืออาจจะเกือบหมื่นคนนะคะ สมัยก่อนเนี่ยนะคะ มาเยอะขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้มีสถานการณ์โควิดนะคะ ก็ลดจำนวนลงอย่างมากมายเลยนะคะ ซึ่งวงรอบ Heavy Year แต่ว่าทหารสหรัฐและมิตรประเทศเนี่ยมาแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นายก็ถือว่าน้อยมากนะคะ แล้วทุกคนเนี่ยต้องปฏิบัติตามกฎของสบคนะคะ ทั้งเรื่องของการฉีดวัคซีนมาแล้วก็การกักตัวนะคะ รวมถึงเรื่องของระบบ อ่า Bubble and Seal ด้วยค่ะ การฝึก Cobra Gold ปีนี้นะคะก็จะยังคงดำเนินต่อไปนะคะแม้จะยังมีสถานการณ์โควิดก็ตามนะคะก็จะมีการปรับสเกลการฝึกแล้วก็ลดจำนวนกำลังพลลงนะคะที่สำคัญก็คือว่าการฝึกครั้งนี้เนี่ยจะถือว่าเป็นการฝึกที่ห่างจากการฝึกครั้งก่อนนะคะแค่ไม่กี่เดือนนะคะเพราะว่าการฝึก Cobra Gold ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นนะคะเลื่อนมานะคะเลื่อนมาจนตั้งแต่กุมภาพันธ์ปีที่แล้วนะคะจนมาฝึกเอาสุดท้ายเนี่ยก็คือเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือว่า สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ ก็คาดว่านะคะจากนี้ไปจนถึงมีการฝึก Cobra Gold เนี่ยก็คงจะเกิดกระแสข่าวลือต่างๆแล้วก็เป็นที่จับตามองนะคะเนื่องจากว่ามีการเอาไปโยงกับเรื่องการจัดซื้อเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า ของกองทัพอากาศนะคะว่าทางสหรัฐเนี่ยมีการต่อรองหรือว่ามีสัญญาณอะไรมาหรือไม่นะคะที่จะขายเครื่องบินนี้ให้กับเราแล้วสหรัฐต้องการอะไรหรือไม่นะคะซึ่งเรื่องนี้นะคะบิ๊กป้องพลอากาศเอกนภาเดชทูปะเตมีผู้บัญชาการทหารอากาศนะคะยืนยันว่าไม่ได้มีสัญญาณอะไรจากใครนะคะที่ให้กองทัพอากาศจัดซื้อเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า นะคะแล้วก็ไม่ได้มีการต่อรองกับทางสหรัฐเลยนะคะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยได้คุยกับทาง Lockheed Martin ในเรื่องของราคาเท่านั้นนะคะว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราจะซื้อได้ในราคาเท่าไหร่แต่ที่คุยเนี่ยก็เป็นราคา fly away นะคะเป็นเครื่องแบบ fly away ก็คือเป็นเครื่องเปล่านะคะต้องมีการเจรจาหารือกันอีกนานพอสมควรนะคะอีกระยะหนึ่งเลยนะคะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยตัวผู้บัญชาการทหารอากาศก็ยืนยันว่าตนเองเนี่ยเป็นคนพูดมาตั้งแต่ต้นว่าสนใจและพอดีว่าราคาเนี่ยมันลดลงมามากนะคะจากที่เป็นเครื่องที่เราไม่เคยคิดว่าเราจะเอื้อมถึงเนี่ยเราก็คิดว่าเราสามารถจะเอื้อมถึงได้ก็จึงเสนอเรื่องนี้ออกมาพูดออกมาให้สัมภาษณ์ออกมานะแล้วก็แม้ว่าคณะรัฐมนตรีเนี่ยจะอนุมัติงบประมาณแล้วนะแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะจัดซื้อได้เลยนะคะยังต้องฝ่าฟันอีกหลายด่านโดยเฉพาะเรื่องของงบประมาณปี สองห้าหกหก นะคะผ่านเรื่องของชั้นกรรมาธิการด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็จะต้องเป็นเรื่องนะคะที่จะต้องมีขั้นตอนต่างๆกันอีกมากเลยค่ะ โฆษกกองทัพอากาศนะคะจึงได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่าขั้นตอนต่างๆเนี่ยกว่าจะได้จัดซื้อเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า และกว่าที่จะมีเครื่องเข้าประจำการเนี่ยใช้เวลายาวนาน สิบถึงสิบสอง ปีเลยทีเดียวนะคะเพราะว่ามีขั้นตอนตั้งแต่เรื่องของงบประมาณรอสหรัฐจนกว่าสหรัฐจะอนุมัติขายให้แล้วก็ขั้นตอนต่างๆจนถึงเรื่องของการฝึกนักบินอีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะกองทัพอากาศจึงต้องเร่งตั้งเรื่องตั้งงบประมาณตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะเพื่อที่เตรียมการสำหรับอนาคตนะคะเพราะว่ากว่าจะมีเข้าประจำการเนี่ยก็ใช้เวลาอีกนานนะคะแต่ว่าถ้ามีเข้าประจำการแล้วเนี่ยเครื่องบินก็จะสามารถใช้การได้อีกถึง สี่สิบ ปีค่ะ